โอ้โห มีคนถามพรุ่งนี้จะกินอะไรอะไรก็ได้ครับจัดมาเลย ได้หมด ไม่เกลี้ยง
เล็บดีรส
ตื่นเต้นตลอด
พี่เราเคยกินปะ ต้องกินแบบตอนที่มันโดนเล็บดีเยอะๆทักทายสวัสดีค่ะตะกตา
สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกคน
ว่า คุยกับพี่ต้อมว่าที่คุยกันอ่ะ เขาอยากได้เรื่องใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมที่เรื่องที่เตรียมไว้ให้อ่ะ ที่เคยเล่าให้ขวัญฟังว่าที่ขวัญไตเติ้ลเป็น พ่อแม่นางเอก เคยขวัญมาเกี่ยวอ่ะ เอาอะ
ตรงค่ารถตู้ให้อยู่
แล้วอยากให้ขวัญมาปะล่ะ
อยากให้คนดูซื้อให้อะคนดูชื่ออะไรอะกิตดา
ไปหาซื้อที่นี่มานะ สีกากีอ่ะ สีกากีอ่ะ
แล้วเขาจะซื้อให้เราทำไมก็เพราะว่าพี่นุเขาได้แบงค์ยาวๆอะ
ทำผมทำอะไรเลย คุณนาย
แกต้องแต่งตัวเหมือนคุณนายอะแต่ว่า คุณนายผู้ดีอะ
คุณนายตีโป้งอ่ะ
ตีโป้งอะตีโป้งอะ ผ้าตีผ้ายาอะไร
เอา ตีว่ะ
รักษาสุขภาพด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่ว่า
เช็คสอง ก็ตอนนี้นะครับก็ การไล่ลำบนศาลานะครับก็เสร็จสิ้นแล้วท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็
สวัสดี 1,700 คนนะครับ
เชิญเข้าสู่ด้าน ได้ส่วนด้านในได้ส่วนด้านในได้เลยนะครับหรือพี่
ครับพี่นริศรา
ทางคณะเจ้าภาพก็เว้นระยะไว้ให้นะครับท่านผู้ชมที่อยากจะชมแบบ
ขอบคุณนะครับ
บรรยากาศที่นั่งกับเสื่อก็ได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่การแสดงของเราจะ
สวัสดีครับ
เริ่มทำการบรรเลงเพลงโหมโรงนะครับตอนนี้ก็จะขอ กราบเรียนเชิญนะครับ ทางคณะเจ้าภาพ นะครับ ก็คือ ร้อยตำรวจเอกเสถียรนะครับ พงศิดา นะครับ ได้ขึ้น มากล่าวเปิดงานนะครับ ที่เวทีการแสดงแห่งนี้ นะครับก่อนที่การแสดงของเราจะเริ่มขึ้น